อันนี้ล่ะ <laughs> อันนี้คือใส่ขนตาไปเยอะมากเลยนะ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง TTEH และตอนนี้นะครับผมจะมาเล่นอวตารผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้เล่นแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะฮะผมก็จะมาลองเล่นกันตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ ใครที่ได้ลองเล่นแล้ว อย่าลืมแคปแล้วก็เอามาเม้นใต้โพสต์ให้ดูด้วยนะสำหรับคนที่ดูผ่าน Facebook โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็เข้ามาแล้วนะ มันเป็นฟีเจอร์ใน Facebook นะสำหรับบางคนน่าจะยังไม่ได้อัปเดต กดเข้าไปแล้ว นี่นะฮะผมกำลังโหลดมาแล้ว <laughs> มีสีผิวให้เลือก เอาสีอะไรดี ร่างอวตารนี่มันต้องเหมือนกับตัวจริงป่ะหรือไม่ต้องเหมือนกับตัวจริงก็ได้ ทรงผมทรงนี้เหมือนไหม
ก็ได้อยู่
พอได้อยู่เนาะดูกระจกก่อน รูปหน้า เป็นยังไงอะเฮ้ยแต่ก็อันนี้ก็จะแบบบานๆตรงนี้ออกนิดนึง น่าจะเหมือนอยู่หรือเปล่าวะมีไฝไม่มีรอยเส้น รอยเส้น รอยเส้นเรามีอะไรบ้าง มีตีนกาหรือเปล่าไม่มีรอยเส้นละกันนะเพราะอยากจะผิวเรียบเนียน ตาเป็นยังไงวะเนี่ย รูปตา อันนี้ล่ะ <laughs> อันนี้คือใส่ขนตาไปเยอะมากเลยนะ <laughs> ธรรมดา คิ้วเป็นยังไงวะเนี่ย โค้งๆนิดนึงเหรอ อ๋อแว่นหรือคอนแทคเลนส์ไม่ได้ใส่ ดั้งแหมบๆนิดนึง รูปร่าง รูปร่างผอมเพรียวหรือเปล่า <laughs> รูปร่างก็จะตัวใหญ่นะ ผมเป็นคนตัวใหญ่ ก็น่าจะอันที่เขามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะ เสื้อผ้าใส่ชุดอะไรดี ชุดนี้ดีไหมล่ะ ไอ้ อุ้ยหวานแหวว <laughs> อ่ะชุดนี้แล้วกันจะดูแบบ เอ้ย เหมือนคุณชายนิดนึง <laughs> ปากตรงนี้ก็เป็นรูปหัวใจนิดนึงนะ มันดูไม่เหมือนเลย
อืม
<laughs> มันดูไม่เหมือนผมเลย ขนบนใบหน้า เอ้ย ผมมีหนวดนิดนึง ทุกคน มันจะมีตรงนี้นะ แต่ว่าโกนออก เอาแบบใส่นิดๆแล้วกันนะ แพรมๆ อันนี้ได้ไหม <laughs> โหดไป โหดไป <laughs> ใส่อันนี้ดีกว่า <laughs> อันนี้ก็ได้ เอาเป็นว่าผมโกนไปแล้วกันนะ ถือว่าแบบไม่มีแล้วกัน หูไม่เห็นมีหูเลยจะแดมเสร็จแล้ว แต่ก็ไม่ค่อยเหมือนผมเลย เนาะ เดี๋ยวไปดูของน้องสาวบ้างดีกว่าฮะ เลือกอันนี้เลือกอะไร สีผิวก่อนใช่ปะ
อืม
select สีผิว ระหว่างที่รอน้องสาวนะ ผมก็มีข้อมูลของแอปนี้นะครับ เขาบอกว่ามันเป็นคุณสมบัติใหม่ของ Facebook มันก็จะคล้ายๆกับอีโมจินะครับ ที่อยู่ใน iPhone ใครที่เคยใช้พวก Apple อยู่แล้วเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับการทำตัวตุ๊กตาแบบนี้นะครับสำหรับ Facebook Avatar จะใช้แทนตัวเรานะครับ แล้วก็ใช้ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น สามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก ใครที่เล่นแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้ดูด้วยนะครับว่าอวตารของคุณเป็นแบบไหน ดูแล้วมันเหมือนตัวจริงไหม เนาะก็รู้สึกมันไม่ค่อยเหมือนตัวจริงนะ แต่บางคนเห็นเขาแชร์แล้วก็ดูเหมือนตัวจริงอยู่นะ แต่ทำไมเราเล่นแล้วมันไม่เหมือนตัวเราเท่าไหร่เลย เป็นไง เหมือนไหม รู้สึก ไม่เหมือน และนี่ก็คือคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ